เจริญพรท่าน สาธุชนผู้ ใจดีสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน วันนี้ อาตมาภาพพระครูปริยัติวีราภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ และเลขานุการโรงเรียนพระ เลขานุการประธานกรรมการการศึกษาพระธรรมแผนกสามัญศึกษา มีโอกาสมา ตรวจเยี่ยมโรงเรียน ปัญญาทีปะวิทยานุสรณ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในเบื้องต้นนั้นมาให้กำลังใจจสป ที่เป็นผู้บริหารก็ดีจสปที่เป็นครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกท่านที่จังหวัดสุราษฎร์ มาเห็นความตั้งใจของ พี่น้องเพื่อนครูทางภาคใต้ มารับทราบ ปัญหา และแนวทางในการพัฒนาของพี่น้องเพื่อนครูเพื่อรับไปปรับ และก็นำไปสู่การพัฒนา เพื่อความมั่นคงในอาชีพ ของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนไม่ทำแผนกสามัญศึกษาทั่วประเทศนั้น โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาทั่วประเทศเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน ให้พระสงฆ์สามเณร ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ทุกประการ ผู้ที่เรียนก็มีศักดิ์สิทธิ์ จบแล้วก็มีวุฒิ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ กำหนดทุกประการ ขอเชิญ พ่อแม่ผู้ปกครองที่สนใจอยากจะส่งลูกหลานมาเรียน ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคกลางภาคเหนือและภาคอีสานมีโรงเรียนทั้งหมดอยู่สี่ร้อยสามโรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด สามหมื่น สามพันแปดร้อยห้าสิบหก รูป มี ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่พัน สองร้อยแปดสิบสอง รูป เราสามารถส่งลูกหลาน ไปเรียน โดยเรียนฟรี ทุกหลักสูตร ทั้งหลักสูตรเลยท่านสามารถส่งไปได้ อย่างเช่นสุราษฎร์ธานีก็ มีโรงเรียนปัญญาทีปวิทยานุสรณ์ เป็นที่ หล่อหลอม มีความรู้ ดีมีจรณจรณะงดงาม คือโรงเรียนปริยัติสามัญ โดยภาพรวมๆนั้น เราผลิต บุคลากร ที่เป็นกำลังสำคัญของชาติของพระศาสนาและสร้างศาสนทายาท ให้กับพระศาสนา นักเรียนเรา โดยสมเด็จพระกนิษฐา ท่านถวายทุนเฉลิมราชกุมารี ปีละเก้าสิบ รูป ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่สี่จนถึงจบปริญญาตรี ตอนนี้เรามีนักเรียนทุนระยะที่สอง หกร้อยกว่ารูป รวมระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า รูป ที่พระองค์ท่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ท่านส่งเป็น เจ้าของทุนเรียกว่าทุนเฉลิมราชกุมารี เรามีทุนให้เรียนฟรีดูแล จรณะความประพฤติ ของลูกหลานนักเรียนวันนี้ ได้มาเยี่ยม มาให้กำลังใจ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูจสป ทางภาคใต้ก็จะนำ สิ่งที่ท่านพี่น้องเพื่อนครูท่านผู้บริหารเสนอแนะ ไปเป็นข้อมูลเพื่อเป็นสู่การทำแผน พัฒนาให้มีความมั่นคงและเจริญในอาชีพ หากท่านใดมีความสนใจ ในกระบวนการเพราะเรามีหลักสูตร ของกระทรวงสาธารณสุขและ โรงเรียนสามัญ ก็ได้รับการประเมินจากสมศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา หลายโรงเรียนก็รับประเมินเป็นรอบที่สี่แล้ว งั้นจึงเชื่อว่า หลักสูตรที่เราจัดการเรียนการสอน ครูและบุคลากร ที่จัดการเรียนการสอนถวายความรู้พระเณรก็เป็นครูที่จบปริญญาตรีปริญญาโท มีปริญญาเอกและมีใบประกอบวิชาชีพ ถูกต้อง จึงขอให้ท่านผู้ปกครอง ที่สนใจอยากจะส่งลูกหลานมาเรียน เรียนฟรีตลอดหลักสูตร มีที่อยู่มีที่พัก มีครูบาอาจารย์ดูแลกิริยามารยาท และก็ที่สำคัญคือ การเสริมสร้าง ความมั่นคงให้กับประเทศชาติ คือสร้างศาสนทายาทร่วมกัน จึงอยากจะขอเชิญชวน ทุกท่านที่ ญาติโยมทุกท่านที่มีส่วนร่วมและก็อยากจะนำพา ให้ลูกหลานเรามาบวชเรียนมาเรียนหนังสือในส่วนนี้เป็นการส่งเสริม เป็นการช่วยเหลือเป็นการสร้างสรรค์ สังคมให้ดีงาม ในส่วนรวม ตั้งแต่โรงเรียนมีพระราชบัญญัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มา ครูและบุคลากรทางการศึกษาเราก็มีความมั่นคง ในอาชีพมากขึ้น และก็มี ความตั้งใจ ที่จะถ่ายทอด ถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์สามเณร ผู้ที่มาเล่าเรียนและสนใจ วันนี้ ในนามพระเดชพระคุณพระราชวชิราภรณ์ ประธานกรรมการการศึกษา โรงเรียนมัธยมแผนกสามัญศึกษา ก็ฝากความห่วงใยกับพี่น้องเพื่อนครูและให้กำลังใจ หลายเรื่องที่เรากำลังเตรียมที่จะออกระเบียบ หลายเรื่อง ที่เรากำลังเตรียมเพื่อ สร้างขวัญและกำลังใจให้ครู มีหลายเรื่องหลายระเบียบที่นำเข้าสู่คณะกรรมการและก็ประกาศใช้เพื่อความมั่นคงนั้นเรากำลังทำ โดยพระเดชพระคุณพระราชวชิราภรณ์ วันนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชน พี่น้องที่มีลูกหลานอยากจะนำกุลบุตร เข้ามาบวชเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สามารถติดต่อได้ เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานการศึกษาพระธรรมแผนกสามัญศึกษาก็จะเห็นว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนอยู่ในภูมิภาคต่างๆ อยู่ที่ไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรและรายละเอียดที่ประกอบไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานก็ขอเจริญพร